คุณช่วยตัวเองไม่เสร็จ นั่นเป็นเพราะของคุณไม่ครบ ล้างเสร็จต้องหล่อลื่น ปกป้องอาณาเขตคุณด้วย Carnest Domain และ Expansion สเปรย์เช็ดภายในและภายนอกรถยนต์อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเช็ดสด เช็ดหลังล้าง หรือเช็ดเก็บงานภายใน ก็ช่วยให้เสร็จง่ายขึ้น บอกลาผิวแห้งผิวฝืด เช็ดไม่จบปาดไม่ออกด้วย Carnest Domain และ Expansion Carnest Car Care Division ช่วยคุณช่วยตัวเอง
เออ เออโอ้โหเฮียเก้าอี้ตูดไหลสัสๆอะไอ ดีไซน์ภายนอกของ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก เนี่ย ผมเห็นครั้งแรกที่งานเปิดตัวในฮอลล์อะไรสักอย่าง ไอความรู้สึกตอนนั้นกับตอนเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าไม่ไม่แตกต่างกันเลย ผมรู้สึกว่าเขาพยายามฉีกออกจากดีไซน์รถออกไป ซึ่งไอการฉีกครั้งนี้ผมมองว่าเขาพยายามเหมือนกับลดพวก อ่าเส้นสายที่เป็นเหลี่ยมที่เป็นคม รถคันนี้มันดีไซน์ให้มันแบบเหมือนมันมีความเป็น fluid มันมีความเป็นของเหลวอยู่เยอะมากๆเลย ถ้าเป็น architect เนี่ยเมื่อกี้พี่กบบอกว่าเขาชื่ออะไรนะซาฮาฮาดิดก็เป็นไอสไตล์ architect ประมาณนั้นอะทุกอย่างมันโค้งมนไปหมดเลย ก็ต้องถือว่าเขาพยายามฉีกออกมาสร้างความแตกต่าง ข้อดีอาจจะมีเรื่องของพวก aerodynamic พอมันลดเหลี่ยมสันอะไรเงี้ยมันลู่ลมมากขึ้นเนาะแต่ส่วนตัว ส่วนตัว ผมเห็นดีไซน์แบบนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คือผมไม่อินกับสไตล์สไตล์แบบนี้แล้วกันบวกกับสีนี้นะ ผมรู้สึกรถคันนี้มันมีความผู้หญิงมาก ๆ เลย แล้วตัวโลโก้แบรนด์ ไอ เอ็ม เนี่ย ถ้า เอ็ม จี เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับตัวแบรนด์พรีเมียมของเขาเนาะไอตัวแบรนด์ ไอ เอ็ม เนี่ย แต่ผมรู้สึกถึงว่าแบบมันอ่าเป็นความผู้หญิง เป็นความ art อยากหาความ unique อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปมากกว่าความพรีเมียมของตัวรถนะครับ
อันนี้คือได้ขอดแล้วใช่ปะ ไอ้เรื่องสวยไม่สวยเนี่ยผมก็ไม่อยากตัดสินนะครับผมแต่ว่าตอนที่ผมเอารถคันนี้ออกมาเนี่ยแล้วผมขับไปข้างนอกมีคนเดินเข้ามาทักเลยว่าเขาอยากได้มากเขามองว่ารถคันนี้สวยมากผมก็เลยคิดว่า
คนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เขาน่าจะอยู่กลางๆคือไอ้โลโก้ผมรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนสีมันจะเหมือนไอ้โลโก้ไอคอนไอ้เกม .A อะเคยเห็นปะแล้วก็ไอ้ตัวเกี่ยวกับตัวพวกโซ่ทรงอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันเหมือนไอ้ตัว Cinnamon อะ ที่เป็นก้อนเมฆอะ คุณเคยเห็นใช่ไหมนั่นแหละครับมันจะเป็นก้อนเมฆแบบนี้คุณเลยอาจจะรู้สึกว่าแบบมีออกเป็นแนวผู้หญิงเพราะว่ามันเหมือนไอ้ตุ๊กตา Cinnamon ส่วนด้านหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือน Aston Martin ที่หล่อไม่เสร็จนะฮะไฟอะคล้ายกันแต่อย่างอื่นมันก็จะแบบ เป็นก้อนๆไปซะหมดเอาจริงๆถ้าเอาซีเรียสหน่อยอะผมว่ามันเป็น attempt ของ เอ็ม จี ที่จะทำ Model Y เว้ยดูแบบลักษณะดิ นึกออกปะคือเหมือนแบบเป็น strategy ที่แบบเอ้ย segment Model Y แม่งได้ผลว่ะ เอ็ม จี เลยบอกเออเดี๋ยวกูทำบ้างแล้วกูขายถูกกว่านะครับผมนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับความคิดเห็นของดีไซน์ของคันนี้
ก่อนที่ผมจะเข้าไปคุยเรื่องข้างในของไอไอ ไอ เอ็ม ซิก คันนี้ผมผมอยากพูดถึงเรื่องของว่าแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์พรีเมียมอะเนาะแบบ Lexus Benz บี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยผมอะส่วนตัวรู้สึกว่าเขามีแบรนด์ history เขามี innovation เขามี motorsport หรืออะไรก็ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนกับพาณิชย์จ๋าๆมาแล้วอยู่ดีบอกว่ากูเป็นแบรนด์พรีเมียมเงี้ยผมจะตั้งคำถามไว้ก่อนเลยว่ามันมันมันใช่หรือเปล่าเพราะว่าผมมองว่าการที่คุณจะเป็นแบรนด์พรีเมียมได้คุณต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนคันนี้เขาก็อาจจะมองว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำตัวเลขแรงม้าคันนี้เจ็ดร้อยเท่าไหร่แรงม้านะปัน เจ็ดแปดเจ็ดเกือบแปดร้อยเลยนะแรงม้าเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้าซึ่งนี่มัน hypercar territory เลยนะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปสักห้าปีหรือสิบปีที่แล้วเนี่ยก็ข้างในอ่ะพอเขาบอกว่าเขาเป็นแบรนด์พรีเมียมเนี่ยเราก็จะมีความคาดหวังที่ประสบการณ์ใช้งานของรถคันนี้ข้างในเนี่ยมันก็จะพรีเมียมตามไปด้วยแล้วหนึ่งในส่วนที่ผมรู้สึกไอ้แบรนด์พรีเมียมที่เขาทำกันได้ดีเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะมันรู้สึกง่ายแล้วก็ effortless ไปหมดเลยซึ่งในรถคันนี้พอทุกอย่างมันไปอยู่รวมกันในจออะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันจะฉีกออกไปจากคำว่าพรีเมียมมันกลายเป็นคำว่าไฮเทคแทนซึ่งส่วนตัวผมมองว่าการใช้จอเนี่ยมันลำบากการใช้งานเพราะว่าแบบมันต้องมาดูจอแล้วเข้าเมนูกว่าถ้าเกิดมันเป็นปุ่มเนี่ยแบรนด์ผู้ผลิตเนี่ยเขาสามารถเอ้ยทำปุ่มตรงเนี้ยให้มันเป็น touch point มันเป็นจุดสัมผัสแบบคุณบิดแล้วแบบแม่งมีคลิกที่แบบเสียงแม่งแบบเพาะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมมาให้ความสำคัญกับพวกแบรนด์รถพรีเมียมมากเลยคือเรื่องของเสียงไม่ใช่เครื่องเสียงนะแต่เสียงต่างๆที่เกิดขึ้นภายในรถอย่างเช่นเสียงไฟเลี้ยวติ๊กล็อกติ๊กล็อกคือรถแบรนด์จีนเนี่ยผมไม่รู้รสนิยมเขาเป็นยังไงกันนะแต่ไอ้พวกเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆในรถอ่ะมันไม่เข้าหูผมเลยแต่คันนี้อย่างเสียงไฟเลี้ยวเนี่ยมันลื่นหูแต่มันก็จะมีเหมือนกับแทนที่มันจะเป็นจังหวะแบบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนคนทำไฟล์อ่ะเขาตัดหัวหรือหางเสียงมาไม่ดีทำให้มันจะติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าเกิดคุณตีกลองหรือเล่นดนตรีมาก่อนคุณจะเอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะจังหวะแม่งผิดนะฮะหรือเปิดแอป metronome มาเนี่ยวันนี้มีมือกลองอยู่ที่นี่สามคนผมกล้ารับประกันเลยว่ามันผิดจริงๆถ้าถ้าคุณนับจังหวะไอ้นี่นะส่วนต่างๆก็ก็ประสบการณ์ใช้งานในรถคันนี้ผมว่ามันก็เหมือนพวกรถ อี วี สมัยใหม่รถโลกใหม่ที่แบบเออทุกอย่างอยู่ในจอคันนี้เกียร์อยู่ที่มือยังดีนะเกียร์ไม่ได้อยู่ในจอด้วยเขา cater ไปหาอย่างที่ฮาร์ดว่าเมื่อกี้แหละว่าแบบเขาอาจจะเอาเทสลามากางกระดาษดูแล้วก็เอ้ยฉันอยากไปเหมือนกับ way เนี้ย way จอ everything จอทั้งหมดจากการในจอ
ข้างในของคันนี้นะครับ ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ถอดเทสลามาทั้งหมด แต่ว่ามันอาจจะไปเหมือน Taycan นะ ที่มันมีแบบไอ้หน้าจอแผงตรงกลางใช่ป่ะแล้วมีไอ้ข้างล่างอะที่เป็นรูๆเก็บของใช่ป่ะ แล้วก็มีจอกลางอยู่ข้างหน้าเรา อะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนเรื่องเอ่อ ยู ไอ เนี่ยเขาก็จะมีแบบขึ้นเสียงดนตรีเยอะ สมมติเวลาเราสตาร์ทรถอะมันจะมีแบบวุ้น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 ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันก็แบบอาจจะเป็นการชวนขับขี่ในแนวของเอ่อรถคันนี้นะครับผิวเผินอะมองการใช้งานเบื้องต้นอะการขับที่โชว์รูมอะคุณอาจจะไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะอันนี้อันนี้พูดจริงๆ แบบเหมือนแบบการ test drive หรือการขับขี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอสมมติว่าเรามาใช้ในในส่วนของรายละเอียดอย่างเงี้ยครับคือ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 เบาะตัวเบาะมันไม่ค่อยหายใจอ่ะเบาะมันแบบค่อนข้างอับนั่งนานแล้วหลังจะแฉะเราต้องเปิดไอ้ตัวเบาะพัดลมช่วย เพื่อที่ให้มันคายอากาศได้ แต่ทีเนี้ยเราก็เหมือนแบบรู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนแบบฉีดน้ำหอมบนคนตัวเหม็นอะมันแก้ปัญหาปลายเหตุนะครับผมเออแค่แหละแต่ส่วนอื่นอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใช้ใช้ไปอ่ะเขาเรียกว่าหลับหูหลับตาใช้ไปไม่คิดมากอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้มีเหมือนแบบรายละเอียดอะไรที่ต้องเจาะจงมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกนะครับผมไอ้เรื่องปัญหาที่อยู่กับรถคันนี้นะส่วนใหญ่ก็พูดกันซ้ำๆทุกอย่างอยู่ในจอหมดนะครับผมไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบ control ด้วยจอก็ได้นึกออกปะคือถ้าเราอิงสายแบบเทสลาสาย Taycan อย่างเงี้ยมันก็จะชอบเกี่ยวกับจอสไตล์นี้แต่ถ้าเกิดเรามาดูแบบสายเกาหลีหรือ บี วาย ดี อย่างเงี้ยปุ่มมันยังเยอะอยู่ส่วนตัวผมใช้ภายในคันนี้แล้วรู้สึกรู้สึกว่ามันก็ คงหาอะไรที่มันเขาเรียกว่าเออโอเคกว่านี้ได้แต่ก็คือมันน่าจะอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าพอใช้ครับ อะไรอย่างนี้นะครับ
ภายในของรถคันนี้เนี่ยก็ ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียวนะฮะมันก็มีข้อดีหลาย ๆ อย่างด้วย ซึ่งผมคิดว่าไอ้ข้อดีหลาย ๆ อย่าง พวกนี้บางทีมันก็รวม ๆ กันแล้วมัน มันเป็นงาน detail ที่ทำให้เรารู้สึกว่ารถคันนี้มันแบบใส่ใจมีความคิดมีเป็นพรีเมียมมากกว่าคันอื่น อย่างเช่นเนี่ยผมชอบมากเลยอย่างที่ชาร์จ wireless ตรงเนี้ยเขาจะมีพัดลมมาด้วย มันจะเป่าแอร์ออกมา ซึ่งบางคนอาจจะถามว่าจะมีไปทำไม คือเวลาคุณใช้ตัว wireless charger อ่ะมันจะมีความร้อนสูงมาก แล้วก็บางทีอ่ะมันทำให้แบต heat แล้วตัวระบบอะไรเงี้ยมันก็จำเป็นต้องตัดไอ้พวกระบบ wireless charging ออกไป เพราะว่าไม่งั้นมันจะร้อนเกินไป หลังคาไอ้ตัวเนี้ยหลังคา panoramic sunroof ที่ไม่มีคานกลางเนี่ยทาง เอ็ม จี เขาบอกว่ามันสามารถตัดความร้อนได้ ซึ่งจะเห็นสังเกตว่าไม่มีม่านให้คุณเปิดปิดนะ แต่ก็ถ้าเกิดคุณเอามือไปจับ จากข้างในเนี่ยอันนี้เรียกว่าร้อน นะครับอยากมีไอ้ตัวยิงเลเซอร์มากเลย อยากเอาให้ดูนี่น่าจะ สี่สิบห้าสิบ กว่ากว่าตรงเนี้ยผมชอบที่ เอ็ม จี เนี่ยคืออ่าเนื่องจากรถคันนี้มันเป็นประตูกลอนไฟฟ้า คุณกดปุ๊บ อ่าในคันนี้เขาจะซ่อนไอ้ตัวกรอนที่เป็นตัวกรอนกลไกอ่ะเขาซ่อนไว้ในเนี้ยแล้วซึ่งในรถไฟฟ้าบางคันเนี่ยเขาจะซ่อนไว้ลึกมากเลย แล้วมันใช้ยากเวลาในสถานการณ์ฉุกเฉินนะ คุณล้วงล้วงคำคำเจอปุ๊บคุณดึงเปิดได้เลย ส่วนใหญ่เขาจะไม่แนะนำให้ใช้ไอตัวกรอนนี้เพราะว่าเวลาคุณเปิดประตูพวกกระจกอ่า frameless คุณจะสังเกตว่ากระจกมันต้อง ลงมาก่อน นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็น detail ที่แปลกๆมากเลยก็คุณก็เห็นว่าไอ้เบาะทุกครั้งที่ผมเปิดประตูบางที เดี๋ยวมันจะเลื่อนเข้าเดี๋ยวมันจะเลื่อนออกนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออก มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าทาง เอ็ม จี เขาทำได้ดีมากๆเลย คือถ้าเกิดเรามาดูที่จอตรงนี้ใช่ไหมมันก็เป็นจอสไตล์แบบพวกรถโลกใหม่ที่จะแบบการควบคุมอะไรเงี้ย เห็นไหมไม่มีปุ่มเลยมินิมอลไหมเออผมไม่อยากใช้คำว่ามินิมอลแต่มันก็มินิมอลจริงๆอ่าเราเข้าไปที่ตัวรถใช่ไหม แล้วเราเข้าไปที่การควบคุม แล้วตรงเนี้ยคือโลโก้พวงมาลัยนะคุณกดเข้าไปปุ๊บเขาจะสอนเราปลดพวงมาลัย นะครับ ก็เขาบอกว่าให้ปลดล็อกตรงนี้ก่อน แล้วก็เราสามารถดึง เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วพอเราได้ตำแหน่งขับขี่ที่เราต้องการเนี่ยเรากดล็อก อันนี้คือตัวแบรนด์พรีเมียมของทาง เอ็ม จี นะครับ เป็นพวงมาลัยปรับ manual นะฮะ แอร์ แอร์เนี่ยตามสไตล์รถโลกใหม่ คุณก็ต้องเข้ามาที่จอตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็คุณถึงจะค่อยไปปรับในนี้ได้ ส่วนตัวผมไม่ชอบการแบบนี้ เพราะว่าผมปรับแบบนี้มันมันเร็วกว่า แล้วผมไม่คิดว่าการที่คุณสามารถปรับให้แอร์มันเป่าซ้ายเป่าขวาได้เนี่ย มันทำให้ประสบการณ์ขับขี่ของผมดีขึ้นขนาดนั้น
เคยมีคอมเมนต์ปรับแอร์บ่อยอะ
บ่อยครับ ปรับบ่อยครับ ปรับบ่อย อืม
และตอนนี้นะครับคุณบิวก็จะเปิดฝาออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือการเติมน้ำมันของ เอ็ม สาม นะครับ
เฮ้ยมึงจุดธูปจุดเทียนอะไร
จุดธูปมาจุดเทียน
จุดธูปจุดเทียนอะ
หยอดหยอด
โอ้ย
โอ้
เทียนตรงนี้แม่งก็เข้าไม่ได้
อันนี้มอสเบอร์เกอร์นะฮะ
มอสเบอร์เกอร์นะครับอ่าช็อตเมื่อกี้ฝากคลิปอิดด้วยนะครับ ช่องแชท
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti
ไปนะลูก
เอ่อน้ำมันเอ่ออะไรนะครับเอ่อหนึ่งหนึ่งเอ่อสิบ ดับเบิลยู หกสิบนะครับ Fully Synthetic Moss Burger นะครับ
Moss Burger
น้ำมันจาก Moss Burger นะครับผม
น้องๆขับรถไฟฟ้าแหละดีแล้วครับ
เพราะว่าจะได้ไม่มาแย่งของเล่นพวกผมนะครับ
ให้ราคามันถูกๆลงนะครับ
จึกจึกจึก เย้
โอ้โหไปนู่นแล้วอะ นี่ร้อยแปดแล้วนะ ไปนู่นแล้วอะ ไปนู่นแล้วอะนั่นคือเกือบแปดร้อยนี่สี่ร้อยนี่แรงม้าห่างกันเท่าหนึ่งอะ แล้วนี่ก็ไม่ใช่รถที่ช้านะ อ่ะเราเห็นแล้วนะฮะว่าเมื่อกี้ ไอ เอ็ม หก คันนี้เนี่ยแม่งฉีก เอ็ม สาม คันนั้นแบบ ขาด ไอ เอ็ม หก คันนี้คนขับอะแค่เข้าโหมดสปอร์ตกระทืบคันเร่งตอนออกตัวแล้วก็ปล่อยให้ตัวรถแม่งจัดการทุกอย่างเอง
ทุกคนพร้อมไหมครับ
นี่สปอร์ตแล้วฮะสุดแล้วฮะ
สปอร์ตสปอร์ตแล้วโหลดแล้วครับ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ในขณะที่ไอ เอ็ม สาม ผมอะไอ้เหี้ยเกียร์สองแม่งเข้าไม่ได้เดี๋ยวตอนออกตัวต้องเลี้ยงคลัตช์ออกเกียร์สองแม่งคลัตช์แม่งไม่จับอีก ส่งไม่เข้า
หนึ่ง
คือคุณไม่ต้องมีอะไรเลยในการขับคันนี้ให้เร็วได้ไม่ต้องเรียนรู้อะไรใดๆทั้งสิ้นในขณะเดียวกันมันอยู่ในรูปทรงของรถยกสูงสี่ประตูที่ไซส์เท่ากับคาเยนของมิสเตอร์ภูบดี
อืม
คันนี้นะฮะที่เอาคาเยนคันนี้มาในวันนี้เนี่ยก็คือมันจะมี ผู้ใช้งาน Facebook ท่านหนึ่งเขาบอกว่าไอ้รถคันนี้แพงกว่าคันนี้สามเท่า
อืม
แล้วมันดีกว่าสามเท่าหรือเปล่า
อืม
ขออนุญาตให้ท่านเจ้าของรถ
ตากาเดิมๆ
ปี๊บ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 
เอาก็จริงๆหมายถึงว่าถ้าคุณแบบว่ามันเป็น logic ที่แบบโดนปั่นกันอยู่ทุกวันเนี้ยนึกออกปะ
อืม
เอาสเปครถคันหนึ่งไว้ซ้ายกับขวาแล้วเอาราคามาวางแล้วก็ดูว่าของที่ไหนมากกว่าราคาน้อยกว่าตรงนั้นคือผู้ชนะอันนี้ครับคือรู้สึกว่ามันจะเราจะโดนคอนเทนต์ชี้นำกันมากเกินไปซึ่งการใช้กับชีวิตกับรถอ่ะมันไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
option และสเปคเว้ยมันมีเกี่ยวกับเรื่อง quality of life อ่ะคุณภาพชีวิตอ่ะนึกออกป่ะ
ใช่ ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ด้วย
เออไม่งั้นถ้าเกิดรถแบ็คโฮแม่งใหญ่กว่ารถเบนซ์อย่างเงี้ย
รถแบ็คโฮคืออะไร
รถแบ็คโฮอ่ะ
อ๋ออ๋อแมคโครนะ
เออรถตักดินอ่ะ
อ่าอ่า
เออมันใหญ่กว่ารถเบนซ์ในราคาถูกกว่า
อืม
คุณก็ไปขับรถรถตักดินกันหมดก็ได้นึกออกว่าถ้าจะเอาแค่มิติอ่ะถามว่าอันนี้อะไร three times the price three times the car ไหมโอเคถ้าเกิดว่ามองแค่สเปคอ่ะมันไม่หรอกแต่ถ้ามองรายละเอียดการใช้ชีวิตอ่ะ
ประสบการณ์ประจำวันอืม
เออประสบการณ์การใช้อ่ะ ผมว่ามันก็ยังอยู่บนนั้นอยู่แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้เออรถจีนอ่ะมันทำของถูกให้ดีได้ไหมมันเริ่มดีแล้ว
ไม่มันดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ใช่มันและมันดีขึ้นเรื่อยๆนึกออกป่ะซึ่งมันก็ดีแล้วที่ต้องมามีคนมาจี้ให้รถเนี่ยที่มันเป็นเหมือนนำนำไปก่อนแบบนี้นึกออกว่าต้องขยับอ่ะ
หันหลังมาดู
เออต้องหันหลังมาดูแล้วไม่งั้นเนี่ยแม่งมีคนรอเสียบหลังมึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือส่วนที่ชอบแต่ว่าถ้าจะมาพูดว่าเอาราคาหารสามและลดเดียวสามเท่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันไม่มันไม่เชิงถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดเรามองภาพรวมอ่ะขออนุญาตเปรียบเทียบ Porsche กับ บี เอ็ม เป็นสินค้าแบรนด์เนมแล้วกัน
อืม
ไอของที่มันราคาแพงขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีอันไหนเลยนะที่แบบราคาแพงกว่าสามเท่าแล้วแม่งดีกว่าสามเท่าอ่ะ
อืม
แต่มันจะดีกว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์ ปอร์เซ็นต์สุดท้ายอะ
อือฮึ
สมมติคุณเป็นแบรนด์
ใช่
tier A ใช่ปะแล้วคุณเจอแบรนด์
อืม
tier เอ เอ อ่ะไอเอ
อืม
เอ มันก็ไม่ได้ดีกว่าแบบตามราคาที่มันขายเท่าหนึ่ง
ไม่คือคือคือถ้าจะคิดอย่างนั้นน่ะรถอีโคคาร์แม่งก็ขับไปไหนมาไหนได้
ใช
ถ้าจะคิดว่าเอารถไปไหนมาไหนอะถ้าไม่สนใจคุณภาพ
่
ชีวิตอะ
City Hybrid ก็นั่งสี่คนได้
ซิเออ City Hybrid ก็ไปได้ Yaris Ativ ก็ไป่ได้
ใช
เออ แต่ส่วนหนึ่งแล้วมันเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเขาเรียกความพึงพอใจความ prestige แล้วก็เรื่องคุณภาพชีวิตที่รู้สึกว่าเอ้ยไอ้ท้ายๆเรื่องการเก็บขอบอย่างเงี้ยรถเยอรมันจะดีกว่าเอาผมพูดเลย ผมพูดเลยว่าถ้าอย่าง Camry กับ E-Class อย่างเงี้ยนึกออกว่า Camry ล้านแปด E-Class สี่ล้าน คุณก็อยู่ Camry ได้เหมือนกัน
ใช่
นึกออกว่าแต่ถ้าคุณไป E-Class ได้อะไรได้เครื่องเสียงได้เก็บเสียงอ่าได้อะไรที่มันแบบเออ
อืม E-Class ก็ไม่ได้สองเท่าของ Camry อ่ะ
ใช่ ก็นั่นแหละ นี่คือ point point มันอยู่ประมาณนี้ ถ้างั้นแล้วทำไม iPhone แม่งยังขายดีที่สุดอะผมเชื่อว่าแม่งมีมือถือจีนที่แม่งแบบจอ สี่ เค ไอ้เขาเรียก refresh rate แปดร้อยเฮิร์ตซ์
แปดร้อยเฮิร์ตซ์เลยเหรอ
กูพูดไปก่อนพูดมั่วๆเลยเอาอันนี้คือแบบยกตัวอย่างกูรู้ไม่ใช่แปดร้อยเฮิร์ตซ์หรอก
กล้องมีเลนส์ tele ยื่นออกมาขนาดนี้ได้
เออกล้องแบบ
ถ่ายซูมเห็นดวงจันทร์
กล้อง tele ล้านเมกะพิกเซลเอ้ยอะไรร้อยพันล้านเมกะพิกเซลใช่ปะ
เออ อ่า ถ่ายซูมเห็นดวงจันทร์
ชาร์จชาร์จไฟดี ซี ได้แล้วมั้งต่อไปมือถืออะยังไม่เห็นมีที่ไหนมือถือจีนที่ไหนสู้คุณภาพชีวิต
ชาร์จไฟดีสิ
Apple ได้เลย หรือคู่คุณภาพชีวิตมือถือเกาหลีได้เลย ถ้าสู้กันได้ทำไมไม่ขายเท่ากันกูพูดแค่นี้